Well, you can keep on talking, talking. Your words, they don't mean nothing, nothing. The same old thing again.
คน
อุ้ยนึกว่า
อะไร
มาหนึ่งแล้วมาหนึ่งแล้วมาหนึ่งแล้วมาสองแล้ว
สองมาสองเฮ้ยเดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูสามสามสี่คนสี่คน
สามละสามละสาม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  สี่คนแน่ใจ
หน่อย
สี่คนสี่คนเออเนี่ยเปิดดูเนี่ยสี่
นะแน่ใจเออสี่คนสี่คนเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหวิ่งสิครับ
ไม่ไหวสี่คนไม่ไหว
รู้สึกคนไม่ไหว
เจ็ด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 
แล้วทำไงล่ะ
มันน้อยกว่าครึ่งไม่ไหวพี่
เจ็ด เจ็ดเจ็ด
แล้วทำไงล่ะ
มันตีแรงที่หาย
เจ็ดเจ็ด
ทำไงทำไง
หนีไง
วิ่งดิ
หนี
อ่ะใครใครตายใครตายก่อน
เราพ่ออะไร ใครตายก่อนหมาใครตายก่อนเป็นหมา
ใครตายก่อนบอกแล้วบอกรักเกม บอกรักเกม
เออเอาดิ
เอาดิ <laughs> พูดเองนะพูดเองนะพูดเองนะ
ใครตายก่อนบอกรักเกม อืม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่อ้ำลืมอะไรเปล่าพี่
คน ตายคนที่สอง ตายคนที่สอง
เฮ้ยไม่เฮ้
อ้ำลืมอะไรเปล่า
จีบเกม
ย
โอ้
โอ้
พี่
แตก
ยเฮีย
อ้ำลืมอะไรเปล่า พี่อ้ำลืมอะไร
ตาย
แม่
ตายคน
เปล่า
งมีวอล์กมาอย่างโหดเลย
ที่สอง จีบเกมนะ
จะทำเดียนไม่ดี
พี่อ้ำพี่อ้ำ
จะทำเดียน
ฮะ
พี่อ้ำ ถึง130 วิปุ๊บพี่ทำเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยคนอยู่เยอะบ้านกูร้านเกมไม่ได้
เออเอาเลยเอา
เอ้ ยเอ้ย
เฮ้ยอ้าวมันต้องใจแล้ว
ใจไหมนายอ่ะ
เฮ้ยกูไม่ใจ
ใจเปล่าใจเปล่า
ใจไหล
นายใจปะเนี่ยไม่ใจอ่ะ
พี่กูโดนเสือ
พี่เริ่มเลย
เฮ้ยมีตัวเป็นวอล์ก
เฮ้ยมีคนออกไปหนึ่งว่ะเฮ้ย
เอาเหรอ
เอ้ยโอ้โหตายแล้ว
เฮ้ยมันออกว่ะโอ้ทำไมดีวะเนี่ย
ใครมีฮิวบ้างครึ่งหลอดแล้ว
สู้ยาก
เฮ้ยมาก๊อตมา
ผมไม่มีพี่จริง
ก๊อตมา
เออมีอยู่ฐาน
ๆพี่
เฮ้ยกูจะพีชีพแล้ว
อยู่ฐาน
เฮ้ยเฮ้ยนายเอ้ยนายเอ้ยอะไรวะโอ้ไอ้เหี้ยนาง
แตงแตง
งงไงวะงงไงวะ
อิน นางอีสปอร์ต
กูจับ
อีสปอร์ต
ก๊อตอยู่ไหนนะ
ปอย
อยู่ฐานอยู่ฐาน
แทงเสีย
ของเฮ้ย
ฐานไหนนะ
เอออยู่ฐาน
มึงรู้จักกูเปล่ากูนี่อ้ำเด็กแว้น
นี่
ทำเด็ดเป็น
เด็กแว้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยเฮ้ย
มาแล้วพี่แมนมาแล้ว
ลงมา
แตง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
กูยังไม่ได้ถอดรองเท้าเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยตกใจโห
เนี่ย
แม่งโผล่ขึ้นมา
เดี๋ยวมึงเล่นอย่างนั้นไปสู้มันเลยไหม
คอมหิวให้น้อยคอม
ไอ้ต้องยิงต่อต้องยิงต่อ
คอม
ไอ้คอมเล่นเสือดิคอม
ไปแล้วค่ะ ไอ้ไอ้ไอ้จ้า
ไม่เอา เสือวิ่งไม่ไหว เสือเป็น
แต่มันตีลังกาไวนะพี่
ช่างแม่งตอนนี้วิ่งก่อนโอ
เดี๋ยวเจ้าเลือดก่อน
้ยนายอินมา
ขอสักนิด
เฮ้ยเช็ด
เร็ว
โ
ตาย
มันมา
อ้มา
ตายก่อนคนแรกบอกลา
นี่
แล้ว
เกม
ใครตายก่อน
ใครตายก่อนเอ้ยใครใจ
ใครตายก่อนนะ
ไม่มีเนาะ
ตายได้ตายที่สองจีบเกมคนตายที่สามแกมันตัว
สับ
อย่างน้อยคงได้สักนิด
3วิ 3 นาที3 นาที
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ใคร
เฮ้ยนางอินมาเฮ้ยนางอินมาวู้ฮู้ฮู้
มันมาแล้ว
เดี๋ยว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 เกือบตายเกือบตาย
อันนี้ใคร
บอกรักเกมแล้วพี่เกิน
เอ
เอ้ยอ้ยากอยากอยากอยาก้
ยใครตายก่อนนะมึงเอ ย
ใครมีฮิวมั่ง
มึงรู้เหลือง
ใครมีฮิวมั่ง
มาก๊อตมา
ผมมีไงเต็มแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
ไม่ต้องฮิวแล้วมั้งก๊อต
เออไม่ต้องฮิวแล้วแหละ
มึงจะตายกันแล้วเนี่ยโอ้ยเฮีย
โอ้ยโอ้ยกงจักรนาราย
อีก20 วิไม่ต้องอยู่หรอก
กงจักเอ้ยกงจักไม่ใช่กงจักเพื่อนเหรอ
<laughs> กงจักอะไร
ไอ้เฮียโอ้ยเฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยมาเอาอะไรกูดิอ่ะเฮ้ยเฮ้ยผมได้
กูตกใจไหม
เอาเฮ้ยได้เวลาของเราแล้ว
เอาเอ้ยเอาเอ้ย
นี่
ได้เวลาของเราแล้ว
เอาเอ้ย
ได้เวลาแล้ว
เวล
แปลง
ไม่ไอ
า
ร่าง
คนข้างล่างต้องเป็นของผม ช่วยด้วยลาก่อนพี่
ขอตัว
เนี่ย คนนี้ต้องเป็นของพี่
อ้าวเย็บเป็ด
โอ้ย
มันต้องมี skill อะไรเต็มดิวิ
ไอ้นี่
เฮ้ยช่วยหน่อย
ไอ้นี่ก็ต้องเป็นของพี่
หรือทำไมเร็วอย่างเงี้ย
เอ้ยกูขอบ้างดิ
วิ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่จริง
มันต้องเป็นของพี่
โอ้โหพวกมึงนี่แย่งกูหมดเลย
พี่ใครตายคนแรกเปล่าวะ
ไม่มีไม่มีอยู่ครบอยู่ครบ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อ๋อยัง
อยู่ครบ
เฮ้ยมี
ใครใคร
ใคร
ไอ้นั่นไง
ใคร
มันโดนจับมัดมันไม่ได้
ไอ้ของ
ไอ้จ้า
ตกต้องให้มันตกต้องให้
เออ
ได้วะ
มันตก
มันต้องจับมาต้อง
อ๋อ
อ๋อต้องตกด้วยใช่ไหม
เออต้องตกด้วย
ว่าตานี้แม่งมัน หัวร้อนแน่เลยไอ้อะไรวะหนีจังวะแซ่บ หนีจังวะแซ่บเอ๊ะหนีจังไหน
เงี้ยวว่า
เอ๊ะ
จะต้องกูบ้างเอาบ้าง
<laughs>
ใจ
โอ้ย
เนี่ยหัวกู
ไหลอ่ะ
ใจไหล
ไหน
เฮ้ยใครไปแม่งไปห้าวไปโดดไปบวกกับมันวะ
ผมไงพี่สายแท้งหมอ
ไม่รู้นะ
เปรี้ยวบอก
บอกแล้วนะใครตายกับคนแรกจีบเกมอ่ะ เอ้ยบอกรักเกมบอกรักเกมดิ
โอ้ ย
คนที่สองต้องจีบเกม
เอ้ยอ้ำพิมพ์ไม่พูดดีพูดดี
ขี้เกียจ
เอ้ยพี่ลาก่อน
เออ โดนแล้ว
ไอ้จ้า
อ้าวรอด
ไอ้เหี้ยมึงเกือบโดนหมดถึงแล้ว
ไม่ตายเว้ย โอเคขอเลย
เฮ้ย พี่รอมาทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเอากู
เร็วจ้าเร็วแพ้มาเร็ว
โอ้ยโอ้
เอามา
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดูเสียงโหยหวนดูเสียงโหยหวน
เฮ้ยเสียใครดูทรมาน
เป็นเสียงที่โคตรโหยหวน
แม่งเสียงโหยหวนมาก
เฮ้ยล่วงแน่เลยเนี่ย
โอ้ยใครคนแรกวะ
ยัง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 ไม่มี
โอ้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
ใครมีฮิวบ้างใครมีฮิว
มีอยู่ฐานมันอยู่ฐานมัน
โอ้ยเพิ่มเยอะ
อยู่ฐานมันอยู่ฐานมัน
โอเค
จิตะมี
ฮิวแล้วไม่ต้องแล้ว
โอ้ยโอ้ย
มันยังไม่โดนเลยเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะไม่โดนคนแรก
มาช่วยแล้ว
กูจะไม่โดนคนแรก
ไอ้นั่นมันอยู่ไม่ได้อยู่ในท้องนี่หว่าโอ้โห
เอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยไม่ช่วยกันเลยเหรอโอ้โหเป็นคนที่ดีมากลาก่อน
ไอ้จ้าจ้า
เฮ้ย
จ้า
เอ้ยเกมผมรุดอีกแล้วโอ้
ใคร จ้ารู้แล้วจ้าจ้า
ยแย่เลย
ไอ้เคนเลือดกูเหลือน้อยฮิวหน่อย
จ้า
เหลือน้อยอยู่ไหนวะ
กล้าจ๋าบอกรักเกมนะจ้าอย่าลืม
อยู่ไหนวะ
เอา
อ้าวเฮ้ย
ไอ้จ้าเอ
จ้าต้องทำเสียงหล่อๆด้วยนะ
้ย
เอาให้ทำอะไรวะ
เอ็งพูดว่าอะไรอ่ะเอ็ง
ก๊อ
บอกว่าต้องมีเสียงเพื่อด้วย
ตมานี่มานี่มานี่
ไหนอยู่ไหน
นะ
เอ้ยบอล
อะไรให้พูดว่าอะไรนะ
เอ้ยใครวะใครวะ
ไอ้มีคำลงท้ายด้วยเพื่อ
คอมคอมคอมหิวหน่อยคอมหิว
เป็นยัง เป็นยัง
หิว
ไม่หิวแล
หิว้
วเอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วโอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ดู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 
เฮ้ยตายเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบตก
เมื่อกี้คอมมันเป็นอะไรวะ
ตกไปแล้วเหรอ
โอ้ย
ไอ้นี่มันสงสัยมันจะเป็นหิน
เฮ้ยตายตายตาย
เฮ้ยใครโดนคนแรกเฮ้ยอย่าลืมนะเว้ย
เคนมึงฮิวตัวเองก่อนทางเขต
เออ
ไม่ได้พี่
เฮ้ยคนที่สองโดนหลับแล้วผู้
เฮ้ยเจ็ดแม่มาไงวะ
แหมไม่ได้แดกกูหรอกโห
ไอเขตมันโดนแล้วเขตเอ้ยเขต
โอ้จะตายแล้ว
บอกรักเกมนะจะไอ้บอก
เอ้ย เออ
จีบเกมนะเขต
อ่ะคนแรกทำอะไรนะ
คนแรกบอกรักคนที่สองจีบ
เออไอ้จ้าเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยพี่เกมเขาไม่อยู่อ่ะ
พี่เดี๋ยวผมมาแล้วอาจจะไม่มาดาวเลยก็
โอ้คุยเอ้ย
<laughs>
โอ้
พี่เกมเขาไม่อยู่อ่ะ
สวัสดี
ก็
เออไม่
จ้ะพี่แมน
ร้อยเกมมา
อยู่เยี่ยม
ร้อยเกมมาไง
ฮะ
ก็หลอมา
ร้อยเกมมาไง
ตายหนึ่ง
เออเดี๋ยวผมมา
อุ้ย
เอ้ย
อือหือ
ตายสอง
ถ้าพี่เกมมาผมจะพูดวันนี้เลย
ขอละกัน เออ
โอ้อะไรวะซ่า
แม่
skill หัว
กดแม่งแย่งหมดเลยอะ
เฮ้ย
พี่ทำไมของโตะเยอะจังอ่ะเขาขายของอ่ะ
มุกใช่ไหม
ขายตลาดนัดมั้งไอ้ห่ำ
พี่รู้ๆนะแค่
เฮ้ยใครตายคนแรกใครตายคนแรกเมื่อกี้
สามคนแรกเท่านั้นนะ แค่สามคนแรกเท่านั้นนะ
จ้า
เอ๊ะไม่รู้ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกผู้ชายเขาไม่สอนคำพูดหรอกเว้ย
แค่สามคนแรกเท่านั้นนะ นะ
สู้ดังไฟใจมันร้อนมันดังไฟ
แค่สามคนแรกเท่านั้นนะที่โดนอ่ะ
ไฟพ่อ
ลูกผู้ชายเขาไม่สอนคำพูดหรอกเว้ย
ไฟเผาศพพ่อ
มันโหดจังวะ
สู้ดังไฟใจมันร้อนมันดังไฟ
แล้วใครไปแม่งไป
ใครมัน
เฮ้ยมึง
เขตไม่อยาก
ตกอะเมื่อ
อะไรวะ
โดนคนแรกว่ะเขต
กี้
มึงฆ่าเมียกูว่ะ
นะไม่อยากโดนคนแรกว่ะ
เอ้ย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 ใครก็ได้จิ้มกูที
ทำไม
จิ้มตูดใช่ไหม
หาพยาบาลเนี่ยหาพยาบาลมาจิ้มกูเนี่ย
เฮ้ยเฮียกูโดนไอ้กูไม่ยอม
ไอ้เขาช่วยอยู่คอมอย่าโวยวายดิคนโวยวายอยู่นะ
พี่มาช่วยด้านหน้าก่อนบอก
เฮ้ย
ไปช่วยแล้วกูเอาตัวรอดคนเดียวก็พอ
อ๋อเพื่อให้ไม่โดนกดใช่ไหม
แล้วบอกให้คนอื่นช่วยแล้วตัวเองไม่ช่วยเขา
เออ
เฮ้ย
อู้มาจะ
โอ้ยเฮีย lightsaber ไอ้สัสเฮ้ยอ้ำโดนด้วยไอ้อ้ำโดน
lightsaber ใครโอ้ย lightsaber lightsaber ใครวะ
ไอ้อ้ำโดนแล้วอ้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูขายบัตรให้เด็กร้านเกมกูอยู่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง
เอ้ยไม่ใช่เหรออ้ำ
เฮ้ยไอ้คุยมาไงวะ เย็ดแม่มึงเอ้ยโอ้ยกู
เอ้ยพี่ไปแล้ว
เฮ้ยโดนงับเดี๋ยวโดนงับยิงมันลงไป
ไม่โดน กูไม่โดนกูจะไม่โดนเฮ้ยเฮ้ย
ยิงมัน
ไอ้เหี้ยอย่า อย่า อย่า
เลือดเช็ดเช็ดเช็ด
เอ้ยล่วง
เช็ดเช็ดเลือดหน่อย
คือรอเลยกู
กูจะไม่โดน
เอาแล้วเอาแล้วคอมจะตายแล้ว
เอาแล้วไอ้คอมเอาแล้ว
พี
กูจะไม่โดน
่
เฮ้ย
กูจะไม่โดน
ยิงยิงมันยิง
เช็ดเลือดหน่อย
ยิง
จะไม่ยอม
ยิง เฮ้ยมันล่วงลงไประวังเสื้อระวังมันยิงเสื้อเดเอนเจลระวังระวัง
โอ้
อุ้ย
ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้คอมเอ้ยโดนแล้ว
ไอ้สัส
คอมโดนคอม
พี่
เฮ้ยมึงไม่โดนกูไม่โดน
คอม เอ้ยเอ็มพีแมน
ไอ้เหี้ยไม่โดนกู
พี่แมนโดน
เฮ้ยคนท้าย
ไม่โดนกู
อะไรอะไรคนที่เท่าไหร่คนที่สอง
เออแมวคนที่สอง
เออพี่แมนโดน
กูไม่โดนกูไม่โดนโอ้ยยัดเค
บอกว่าอะไรนะบอกว่าอะไรนะบอกว่าอะไรนะ
ทีม
เกม
พี่
โอ้ย
ไอ้เหี้ยใครเป็นคนพาวะคนแรกไอ้สัตว์
อยากรู้ไหมคนท้าคนแรกอะก็เมื่อกี้แหละ
ไอ ไอเขตคนแรกเลยนะ
ใช่หรอ
เฮ้ยไม่ใช่
เมื่อกี้ตอนแรกอ่ะผมจะตกแล้วอ่ะแต่พี่แมนไปตกแทนผมก่อน
เฮ้ยพี่ระวังนะจะมา
ไอเชี่ย น้ำตาไหล
แม่
พี่
เลย
ช่างแม่งแล้วกูตายก็ตายก็ได้วะไอ้เหี้ยคนที่สาม ยังไงคนที่สามวะ
มันน้อยก็เป็นตุ๊ดแค่3 นาที
เออเป็นตัวแค่3 นาทีเองไม่กลัว
เออ กูโดนแล้วไอ้เหี้ยคนที่สามกูนี่เอง
ตัว3 นาทีนะ
ไอ้วันนบี
ไอ้เป็ดวันนี้
พี่ ผมจะกลายเป็นคนที่สี่แล้วเนี่ย
วันดี คนที่สี่ก็ไม่ได้โดนอะไรไง
อืม
เย็ดเลย
บอกแล้วไงบอกแค่สามคนแรกเท่านั้น
ไอ้เหี้ยกูเนี่ยโดนคนที่สามไอ้สัตว์
สามคนแรกเท่านั้นอะ
ไอ้เหี้ยกูกรี๊ดจะหายเลย
ดีนะคนที่สี่
คอมพี่มีข่าวดีบอกไอ้ที่พูดกันเมื่อกี้พี่อัดไปหมดเลย
อะไร เออช่างแม่งเลยไอ้เหี้ย
พี่ยิงดิ
เออไม่ใครมาช่วยเลยลาก่อนทุกคน
ไอ้จ้า ตายใช่ไหม
ไม่ตายกูไม่ตายไม่เคยตายอ้า
ตายยัง
พี่ยิงดิพี่ยิงมันไม่ใช่ยิงผม
เป็นทีมที่ดีมาก
ตายตายตายโอ้ย
เฮ้ยเคนตาตีก่อนเต้ตัวเอง
เอออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เอ้ยช่วยมันเลย
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้ข้างบนเนี่ย
อยู่ไหน
อยู่ไหน
เออกูเก็บฉากอีกแล้ว
อะไร
เฮ้ย
กูปิดฉาก
โอ้ เอ้ย
เอ้ยจำสโลแกน Lost Saga ได้เปล่าแก้ผ้าก็ซาได้
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้การ
แย่แล้ว
แก้ผ้าก็ซาได้
อ่า
ผู้ประหารนี่
ไอ้เหี้ยกูตะโกนจนหมดเสียง
ไม่เดี๋ยว ทำไมผมไม่มีขึ้นรูปภาพ แต่ต
หลายค่า
อนตาที่สองกูบุกอยู่คนเดียวทำไมกูไม่ขึ้น
มันหลายค่า
ไหลค่ะตรงๆเลย